แก้วน้ำ
มาสิบ่ถ่ายมามาพี่น้อง
ปลาต่อ
มาสิบ่ถ่ายเห็
เออน้ำปลามาเนี่ย
นมันงามดีก็เลยถ่าย
มาทายตอนอย่าง
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้กินจักคำเนาะผลพักพี่น้องมามาพี่น้อง
บ่ได้โทรไป
กินหมูกระทอกระทะนำกันเด้อ
ไปหาอะไรอีกมากินเถอะ
โทรศัพท์
นี่เต็มหม้อพี่น้อง
ยืมโทรศัพท์เนี่ย
มีกุ้งมีปลาหมึกมีกระเพาะหมูนำมีหมูสามชั้น
ให้คนลง
เนื้อนำก็มีพี่น้อง
แปลกว่าสิเราไปกิน อีดีมื้ออื่นแหนมแพงมาแต่เช้า
นี่ ผักเห็ดเค็มหมดเลยพี่น้อง
เออสีน้ำเออ
สีกอง
นี่นะ
ชิมมาก่อนพี่น้อง
ให้กองเบยเลยให้
ชิมก่อนชิมก่อน
นี่นะหมอ อีหยังอ่ะ
มากินอยู่สี่คนมื้อนี้พี่น้องบ่าวลาวเพิ่นเฮ็ดงานนี่
คอยกินหมูกระทะ
สาวมา
กิน
เอ้เอามือจับเป็นเสียจังได๋บาดไปบาดมา นางก็พืชนะพี่น้องพืชถือทูดีล่ะ
เรียกกิน0 9 0 9 4
โอ้ แซ่บ
4 9 2
92
0 0 1 6 5
ชิมได้วิน
กินโดดใด เอาแล้วใส่สองเครื่องบ่เดี๋ยวนี้
สามเครื่องเออสองเครื่อง
โอ้ธรรมดา
อีนี้ของหอนมือ
แก้ปะ
โอ้ยเจ้าใดก็บ่ฝากซะดอกถามหลายเทื่อหลายนี่
ขึ้นมาติขึ้นมาอยู่บ่
จะอยากกินอีหยัง
สิกินอย่างหำไปบันลง
ไป
กินหมูกระทะ
เอ้าอยากกินหมูกระทะเอามาติล่ะ
เราขาวอยู่บ่
ขอไปบ่ได้
ที่ยุ่นมาติ
เดี๋ยวน่ะอย่ามาขี้ยุ่นมาก น้องยุ่น
มามาพี่น้อง
เออเดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเขา
กินมากินมากิน
ที่ยามได้เขาซื้อลงเมื่อ
น้ำ
จะบอกไว้เขาตีรางวัลที่หนึ่งเลย
นะเดี๋ยวเด้อแจว
เก็บมาจะ
หมึกพริกเพิ่ม ตำหมึกพริกเพิ่มใส่พี่น้อง เอาน้ำปลาไหมเนี่ย
ยังกับ
ใส่น้ำปลาเข้าไปอีก
พยายามกักกันมาจากเดี๋ยวนี่
เนาะ
เอาถ้วยมาได้เด้อ
มันเลยพอตายแกต้องไปเผาฝืนขึ้นมา
โอ้ยแต่ตัวที่ว่าฟืนนั่นแล้ว นี่พี่น้อง
นั่งไปยักษ์ทางนี้นะ
ถ้วยเจ้าอันนะบ่ว่าเอาถ้วยนี้
พูดมาแล้วมาเอาตื้อเอาไว้จะเข้ากล้อง
นี่นี่เอาถ้วยตัวนี้นี่ให้เราเลยนี่
กินอยู่อาหารของเก่าไปเนาะ
เฮ้ยเจ้าหน่อย
บ่อยาก
มามามา
เด้
ถ้วยด่างอยู่หัน
มันว่าง มีมันว่างพอดี เอาน้ำจิ้มมา
เอาบ่เนี่ย
วายสงสอนกับบ่นง
อายค่ะ
สงสอนกับบ่นง
จะบินเถิงหมดอ่ะฮะ
ของเจ้านะจะนอนโลด หมดมีได้เลย
เอานะ
เออตอนนี้ก็ที่เสียง
ฮะ
โซเชียล <laughs> ขอโชว์เชียวกัน
โซฟี่ โซฟี่อะไร
เซลฟี่
เซลฟี่
เออเดี๋ยวมันใช่
เบา เบาสอง
ถ่ายหูตัวผีมาโชว์เฉียว
เบาเบา เบาสองสามเทื่อมีบ่ได้ถือ วาลามขึ้นมากินฮะ
นี่เลย
จักคนเนาะ
โชว์เฉียวกันเนาะ
5 คนมันนี่พี่น้อง
เห็นไหมมี
เอิ้นพี่น้องกินน้ำหน่อยติ
แค่ก็ประมวลกัน
แซ่บปะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกันทำ
ตอนนี้ชิมได้
โอ้ย มือขาดเลยเหรอคะ
ฮะ
มือขาดเลยเหรอคะ
กำลังเซลฟี่เซลฟี่อยู่โอ้ยดูสองหิวว่ะ
เอานานๆทีดิ มันมีโอกาสไวๆเลย
นี่เนื้อนี่
โอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆว่ะ กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆพี่เด้อเนื้อ
แม่ก็โดนเอาอีก
อันนี้เนื้อพี่น้อง
โอ้โห
พี่เป็นเขาเรียกว่าทำ มา พี่ครับยัง พี่ครับยัง เออเดี๋ยวมื้ออื่นก็ได้กินเดี๋ยวมื้ออื่นเนี่ย
โอ้น้ำซุปมันคือเข้มเนี่ย
มันเหี่ยง
มันแห้งนะน้ำซุปมัน เอาขึ้นแม่ทานกับเบิดอ่ะ
ปลาหมึกก็มี นี่หรอแม่ปลาหมึกแบ่งให้อีแม่น้องแกน้ำนี่เด้อ
มาพี่น้อง กินหมูกระทะ
โทษเด้อโทษเด้ออะไรบ้างวะ
ถึงแม่ได้กินยา อืมเอาขึ้น
โอ้สิบ่เหี่ยวเนี่ยนะ
เฮียเฮียเฮียนะเฮีย
นี่นะคะ
ต้องเอาจอง
นางห้องเขานั่งใส่กันอยู่เลยเนี่ย ไปเยี่ยมทางได้ที่ว่าจะนางเต็มเลย
อืม เต็มหม้อเลยมัน
คือไงวะ
เต็มสถานที่เลยมัน
นุ่มของเจ้าใส่ขวดน้ำใหญ่ๆจะไหวได้ไหมเด้อนุ่ม แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
อืม เซลฟี่เลยเว้ย
ให้ นุ่มนี่เป็นถุงหัน ใส่ขวด นุ่มแต่เป็นถุงหันตัวถุงละ2 โลเอาใส่ขวดน้ำแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ให้สันเฮียแน่นอน คือถุงใหญ่ๆเลยค่ะ เธอ เออใส่ตู้เย็น
ถ้ายากันจะก็ยังใส่ปาก
เพื่อสิเว้าออกมาได้
น้ำแดงก็มียินบ่เอาต้องใช้กับน้ำแดง เป็นโซโล
จะได้บ้าลาม
เออยินบ่
อืม อร่อยดีดิ
อร่อยดี
อร่อย เออลองน้ำมันเนื้อพี่น้อง
นั่งตั้งหน่อยเท่าไหร่ไหม
อือหือ อันนี้คือหัวใจบ่นี่
เพิ่งเอาใส่
เออ มันแสบมันนะ
แซ่บปะ
ไปเก็บจะตก
เอาต้องใส่ถุง นางยังหยอย
โอ๊ยอันนั้นมันกระตูดด้วยผิดที่พัก
อืมไม่ยังหรอก
<laughs> นั่งสบายสบายแล้วนะ คืนกับทู่เดียวนะ
สบายเท่าเอง ตอนนั้นไฟแห้งดิ
ฮ้อนบ่กินพัดลมใส่
นี่บางอย่างนั่งอย่างหำ มันงามไม่ที่ปากค่ะ
รู้จักนะแม่
เอาแม่กุ้ง ถ้าทากินอันนี้
ไม่วันผีใส่แล้วฮะ
สมัครเหรอ
อันนี้บ่เป็นต้มนะ จันบ่ทันเลยนี่ <laughs> ต้มโลดเขาว่า
เพราะว่าปลาหมึกกันนะมาตบซะ
อันนี้ว่าต่อหม้อน้อยมานี่
หมอยังเป็นยังเอออันนี้ไม่ใส่นี่
ถ้าเวียนได้กิน
ดึงปลักมา
ฟักตัวนี้สิได้บ่
ได้คอยเอา เดี๋ยวสองหมอสาม
นี่อันนี้หม้อย่างพี่น้องอันนั้นหม้อกระทะต้ม
เฮ้ยเอาเอาใช่ปะ
อะไรอย่าง
ช่วย
ผักเด้อทางนี้เด้อ
เยอะกะยะ
โอ้เห็ดเข็มก็ยังบักหลายหนึ่งเห็ดเข็มนี่บ่เบิดจักเทื่อเนาะบารามสิลงนี่เด้อติ
ได้
ใช่ยังไงมีค่ะ
เอาทุกอย่างก่อน
เอาไปตั้งข้างนั้น
ช่วย
เออ
ถ้าไม่มีที่มันอันนี้ทะเลเบิร์ดทะเล
มื้ออื่นก็ได้กินแต่ขนมค่ะ
แม่ เจ๊ได้หั่นที่มันเป็นถุงห่อหนึ่งสามอันหั่นเอาใส่ตู้เย็นในตัวนั้นมันจะแซ่บ
เฮิงๆเนี่ยพี่น้องนี่กินพร้อมหน้าพร้อมตาแบบ
เจเลย
เจเด้เจเด้มันสิออกแบบเป็นบุ่นๆแน่
แม่นแท้เมื่อวานโอ้ย
ต้องเอาใส่ตู้เย็นมันจังแซ่บ
มันกินอยู่บ้านพี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันบกปานใดอยู่นี่ ยังบักหลาย
เดี๋ยวมันแต่แก้กองเก็บเข้ามา
ไอ้ยังว่ามันเป็นห่อเหรอห่อหนึ่งมันสิมีอยู่สามอัน มีอยู่สองห่อ
วันนี้ตุ่มเต็มถุง
เอาใส่ตู้เย็นมันจังแซ่บบ่ใส่ตู้เย็นมันบ่แซ่บ
เอาหลุด
เออ มันจะออกเป็นวุ้นๆค่ะ
เขาเรียกไม่ให้หนักมีหรอก
แกอย่างไรมันเป็นของกิน กินแบบ มันเป็นขนม
มามาพี่น้องต่อต่อ
อืม แซ่บ
แซ่บบ่
อืม
พูด แซ่บก็กินได้หลาย ทางนั้นก็หม้อหนึงพี่น้อง ตัวนี้บ่ทันใจ <laughs> ใส่หม้อกระทะทันใจครับ
กินทั้งสุกี้กินทั้งอันนี้
อันนี้อันน้องเธอหรอวะ
นี่
เติมน้ำบ่ลูก
เติมตักทางนั้นมาโลด
จะนำ
ทางนี้ก็พอนะ
นั่ง
เติมเลย
ต้องจะโดนนะเจ้าค่ะ
2,000 เลย
ตักเบิ่งถ้วยนี่เบิ่งเอ้ยอิหยังวะนี่
จะอย่าลืมพักอันนั้นไหน
ชุกแล้วบ่นี่
เออ
โอ้ย
กินกับวันจันทร์ตกวันจันทร์
กินได้หลายเด้อเซวินจ้ะ
ผมว่าเราอ้วนเลย
ไม่อ้วนนะ
เห็นแล้วเนี่ยเขาปั๊มคนเติมแก๊สอยู่คนจนคุยอยู่แล้วคนเลย
งามขึ้น เราบ่มีเงินคันเรามีเงินเราจกให้แล้ว <laughs>
แม่พักกระท่องมาตรงกลางมาเด้อ เออ
โอ้ยทางนั้นก็ปดออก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 เลย ตักโดด
แล้วเหมือนกินไก่บักตัวด้วย
จะได้แซ่บอยู่บ่
ฝากพ่อไอ้เต้งฝากไก่มากเลยเต้ง ก็ไก่เต้งเราก็จะฝากมาก
มือจับเดี๋ยวมึงดิ
ผักกาดขาว
เป็นเจ้าสีแล้ว
พักบ่บนไหนหรอก
อยู่ท้องอยู่มาตัวอย่าง
พักบ่บนไหนดอกนี่ เพราะว่าคันว่าหมูกระทะมันเป็นผักกระทะเนาะ
ก็กินแล้วกินมาจาก นี่ก็บ่ได้
เอ้าใส่เด้อที่ตักออกจากหม้อใส่
เต็มเหนียวเลย
ตักออกจากหม้อก็ใส่ได้ติ
เต็มเหนียวเลย
เอา
เออมา
เนี่ยใช่ไหม
เออยกใส่เด้อเอา เด้อเอา เด้อเอา
เออ มื้อโทรหาใหม่
ສົດນ້ຳຊຸບນີ້ຕິ.
ມື້ອື່ນຖ້າໄດ້ຂອງມາ ຂອງໂທຫາໃໝ່.
ແມ່ ມື້ອື່ນຖ້າມາຫາ ບອກຂອງມາ ໂທມາຫາເລີຍເດີ. ໂອ້ຍ ມື້ອື່ນໂທຫາໃຫຍ່ເດີຫຳ. ເອີ ຄິດຮອດເດີ.
ຄິດຮອດເຂົາຢູ່ບໍ່?
ໄອ້ຄິດຮອດເຂົາຢູ່ບໍ່?
ງຽບ.
ເອີ ຊ່ຳນີ້ແຫຼະຊັ້ນນະ.
ຊີວິດນີ້ວ່າຈັກເວົ້າອີ່ຫຍັງກັນບໍ່ວ່າ ລາວຟັງງົວຊ້າຍງົວຂວາຢູ່. ຫຼານລາວຈັກຂວບແລ້ວບຸນ?
ແມ່ມັນເສຍ
ກະບັດລາວພາ ພາຂອງລາວກໍຈັ່ງຊີ້.
ເອົາເຈັດສິບແປດ.
ເປັນສູງບໍ່ມີ ນີ້ເດ້.
ຕັ້ງນັ້ນໝໍທັນໃຈຄັບ.
ມັນຈະນອນຢູ່ບໍ່ ເປັນຫຍັງ ມັນຍັງນອນຢູ່ບໍ່?
ລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລົງແລ້ວບັດນີ້ <laughs> ບົກລົງຫຼາຍແລ້ວ. ມາລາບ.
ຢູ່ກັບຜູ້ສາວເດ້.
ຢູ່ກັບຜູ້ສາວ.
ເອີ ຄືຢູ່ນີ້ ຢູ່ກັບຜູ້ສາວແຕ່ວ່າ
ຄືຫອມ ໃຫ້ຄືຫອມແກ້ມຈັກບາດຕິ. ເອົາເບິ່ງ ດຶງຄໍເສື້ອມາ ກະສາກມາໃສ່ໂລດ ເດີ ດຶງຄໍເສື້ອມາໃສ່ໂລດນະ.
ອາຍເຂົາເວີຍ ຄົນຫຼາຍ.
ໃສ່ຄົນຊິຫຼາຍ ດຶງຄໍເສື້ອກະສາກມາໃສ່ ຄືຈຶ່ງຢູ່ສອງຄົນນະ. <laughs> ອ່ະ ຄລິບນີ້ໄວ້ສ່ຳນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍເລັກໆນ້ອຍໆ ບໍ່ມີຄລິບລົງ ຖ່າຍບັນຍາກາດ ກິນພ້ອມໜ້າພ້ອມຕາເງິງໆ ຊິໄດ້ກິນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ ໃຜເຂົ້າມາເບິ່ງຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບນີ້ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ.